ดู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  ดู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  สวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างฮะ ยืนตรงนั้นเหงาไหมจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเกิด jump scare นะผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก คือแบบหน้าพุ่งเข้ามานะฮะ คุณพี่เขายืนเหงายืนโดดเดี่ยวมานานแล้วแสดงว่าแบนแบนพาเจ้าตัวที่เป็นโครงเหล็กมาวางตรงนี้เพื่อพี่คนนี้ใช่ไหม บอกว่าเขาเหงาเขาอยู่คนเดียวมานานแล้ว ก็เลยจะส่งเพื่อนมาให้ซึ่งเป็น impostor แสดงว่าเป็นสายสืบสายลับ กับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าใคร เราอยู่ตรงนี้ รอบหน้าต้องมาตรงนี้ จุดเริ่มคือตรงนี้ อันนี้ไหม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้องมา แล้วนายอำเภอรู้ไหมว่าเรามากับแบนแบนแล้วรอบหนึ่ง เขาน่าจะยังอยู่ที่ลิฟต์นะฮะ โอ้แต่เพลงอันนี้ใช้ได้นะ ให้ความรู้สึกเหมือนเกม RPG เพลงประกอบตรงนี้ใช้ได้อยู่ พอดีพอดี แบนแบนไม่อยู่แล้ว ต้องคุยกับคุณจิงโจ้ก่อนไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหม ปกตินะ ไปตรงนู้นเลย สวัสดีครับคุณนายอำเภอ โอเคไหมฮะ ได้ไหมล่ะครับ อ๋อเอามาวาง
That's 2 or 3. Great work, partner.
ครับผมขอบคุณครับ แล้วไปคุยกับ ควีนบอสซิเลียทำไมไม่มาด้วยกันนะ ไปคุยกับควีนบอสซิเลียนะฮะเดินไปเดินมาครับเกมนี้ ยังไม่ได้สู้ Jester เลยนะ เจอมาหลอกหลอน อยู่รอบหนึ่ง สวัสดีครับคุณจิงโจ้ ควีนบอสซิเลียครับว่าไงครับ
Welcome back.
ขอบคุณครับ
I hope your journey was worth it, and the elevator a little more useful.
พูดเหมือนเดิมเลยนี่ ประโยคเดิมเลย
We're very close to having it fully fixed.
ครับใช่ครับ
I pray for the safety of the children you're looking for.
ขอบคุณมากครับ
When you do find them, can I ask for a favor?
ว่าอะไรครับ
Could you try and occasionally come visit? It's been so long since we've had a visitor that isn't trying to harm us.
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวฝาก เดี๋ยวถามให้
Please do consider my request. Other than that, I don't want to keep you any longer.
ครับผม
Also, it appears more of your friends have arrived.
เพื่อนอีกแล้วเหรอ
If you'd like to go check.
เพื่อนผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ใครอีกอะ ไปตามหาชิ้นสุดท้ายแต่ว่าเพื่อนมาอีกแล้วเหรอครับ ผมไม่ได้พาเพื่อนอะไรมาเยอะขนาดนั้นเลยไม่รู้จักด้วยซ้ำ ไม่ควรจะเรียกว่าเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ มีใครอีกที่น่าจะเป็นตัวละครที่ อันนี้ได้มีแบนแบนมาแล้ว แบนไบลีน่าหรือเปล่า มันเบลีน่าเพราะว่าเธอก็ช่วยเรานะ ใช่ไหมไม่งั้นก็ตาต้า ไม่รู้ว่าพวกเดียวกันกับแบนแบนไหมเป็นบาลีน่า ห้องไหน อยู่ไหน ว่าแล้วครับ มากันครบเลย <laughs> อันนี้หลับอันนี้ยืนมองหน้านี่ใครโอ้จัมโบ้จอช นายก็มาด้วย โอ้มากันหมดเลยฮะ ใครเป็นคนจับมานายอำเภอเหรอไม่น่าใช่ นายอำเภออยู่ตรงนู้นไปหานายอำเภอใช่ไหม ไปเก็บชิ้นส่วนต่อแต่น่าจะไม่ใช่ฝีมือนายอำเภออ่ะน่าจะ Jetster เพราะว่านายอำเภออยู่ตรงนี้ หรือไม่ก็ติดกับดัก แล้วก็ดึงมาเอง แต่มันก็ไม่น่าง่ายขนาดนั้นอ่ะ ใช่ไหมนายอำเภอไปยัง ไปยัง เอ้า ไม่ใช่เหรอ โซนสีม่วงไป สุดท้าย ไปคนเดียวก็ได้ โอ้ตึกเยอะมากเลยนะเกมนี้ chapter หนึ่งคือแบบโซนหนึ่งโซนหนึ่ง ทำโซนใหม่มาทุก chapter เอาละฮะได้เวลา ลุยกันต่อ จอดจอดจอด น่าจะใช่โซนนี้ จะเจอใครอีกวัด Morning คือสาย เปิดประตู เป็นโซนของพนักงานนะครับ โอ้หรูหราโอ้อยู่ดีกินดีนี่พนักงานที่นี่มีอาบน้ำด้วย <laughs> มันคนละ feel กันในเกมเลยนะ Skibidi เหรอ ใช้ไม่ได้อะไอ้นี้มันเหมือนแบบเป็นเกม horror แบบอันนี้เลยอะมีโมเดลสวยๆ อันนี้ต้นแอปเปิล ที่เราเห็นใน trailer นะฮะ คือเป็นสวนใช่ไหม ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์อ๋อ sun กับ moon ที่เราเห็นไง ใน trailer โอ้โห เกมอะไรอันนี้เป็น Morning Exercise นะฮะบริหารสมองตอนเช้า3เกม2รอบ1เกมมี2รอบต้องเล่น3เกม โอ้โห อ่ะคือเป็นการจำให้ได้นะฮะว่าแต่ละห้องที่เราผ่านมาตรงนู้นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ มาลองดูตรงนี้ แล้วก็ report ว่าห้องไหนมีอะไรเปลี่ยนไป มันมี5อันแฮะ แต่ห้องมีแค่3ไม่ใช่เหรอ1 2 3มีแค่3ห้อง อ๋อมี5กล้อง โอเคต้องจำฮะว่าห้องนี้มีอะไรบ้าง มีโต๊ะมีจาน มีครบนะมีอยู่6เก้าอี้ก็6ตัว แล้วก็อันนี้มีที่รดน้ำ2อันมีโต๊ะเก้าอี้3ตัว แอปเปิลมีอยู่4ลูก โอเคมีเวลา4นาที ห้องไหนมีอะไรเปลี่ยนไป มีอะไรเปลี่ยนไป <laughs> เฮ้ยมันเหมือนเดิมนี่นะ มันเหมือนเดิมนี่ เฮ้ยมันเหมือนเดิมนะมันไม่มีอะไร เปลี่ยนไปนะ ใช่ไหม ผมว่าห้องนี้แน่เลยห้องกล่องเนี่ย ห้องกล่องแล้วกันอะ ถูกไหม ผิดครับ อ๋อมันมีตอบ no change ด้วยไม่มีการเปลี่ยนโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้มีอยู่ครบเอ๊ะใช่อันนี้หายไป ห้องโซฟาครับ ห้องโซฟาห้องโซฟาอันนี้ ห้ามตอบผิดเลยใช่ไหมเนี่ย ถูกไหม ติ๊งตองเอถูกแล้วอันหนึ่ง เฮ้ยอย่าบอกว่า4 นาทีนี้คือทั้งหมด โอ้โห <laughs> ไม่เพิ่มเวลาให้ด้วยอันนี้อยู่ปกติอันนี้2อันปกตินี่ใช่เลยห้องน้ำห้องน้ำ ครับเหลือ3 นาที เกมแก้ puzzle ที่มีเนื้อเรื่องหน่อยหนึ่ง อ๋อนับใหม่3 เกมโอ้โห เปลี่ยนใหม่อีกไหมอะห้องไม่เปลี่ยนนะ โอ้ยมันเยอะไปไหมเนี่ย โอเค เก้าอี้ที่รดน้ำแอปเปิลเปลี่ยนสีครับเป็นสีเขียว ห้องดวงอาทิตย์ห้องเดิม ครบยัง6 เกม โอ้ขอบคุณครับ นึกว่าต้องต่อเนื่อง ประตูเปิดยังไม่หมดอีกอ๋อผ่านทีละอัน <laughs> เมื่อกี้บริหารสมองต่อไปบริหารร่างกายและการสื่อสารโอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย Jester เหรอ ได้เจอตัวเป็นๆแล้วเฮ้ยแต่ตัวเล็กกว่าเดิมนะ เหมือนนายจะตัวเล็กกว่าเดิมให้ทำอะไรห้องนี้ Jester <laughs> ให้จำหรือว่ายังไงโอ้โหไม่ได้มาจาก Jester <laughs> มีน้องหมาด้วยแล้วยังไงคืออะไรยังไง ต้องไปอันที่เขาไปไหม เหยียบอันนี้ ไม่ใช่มันเหยียบแล้วไม่ติด กดปุ่มตรงนู้นเหรอ เหยียบอันนี้ก็ไม่ติด กดปุ่มแล้ว กดอันนี้ โอ้ย อ๋อต้องให้เขามาชนหรือเปล่า เหยียบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เอง <laughs> มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันไม่ใช่การเหยียบไปเรื่อยๆ มันต้องเกี่ยวกับการที่เขาเอาหัวโขกด้วย อ้าว ปะโถเอ้ย ต้องให้เป็นสีแดงก่อน มาโขกอันนี้ ดูสิ สีแดงก็เป็นสีเขียวโอเคโอเคโอเคไม่งงแล้วไม่งงแล้ว โอ้ยเหนื่อย <laughs> เข้ามาวิ่งชน นั่นแหละ ครบแล้ว อะไรใครพูดเมื่อกี้ ประตูเปิดยัง อ้าวล้มไปโอ้ข้างหลังเหมือนกันเลยฮะ มีรอย ลาก่อนน้องหมา ประตูเปิด ผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านแล้วใช่ไหมไปแล้วนะน้องหมาอ้าวน้องหมาคือตัวใหม่เหรอ คิตตี้โซลัส เมียวเมียวตรงไหนล่ะน้องหมา เมียว at friend ทำเสียงเมียวใส่เพื่อน แล้วก็คำรามใส่หน้าสำหรับศัตรูนะฮะถ้าเป็นเพื่อนก็เมียวถ้าเป็นศัตรูก็คำราม โอเค เหนื่อย ถ้ายังไม่พร้อมที่จะทำงานมาทางนี้ ทางนี้อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันกลับมา หาควีนบอซิเลียนี่ หรือว่าคนละห้องคนละห้อง แต่ว่าเป็นบัลลังก์ของควีนบอซิเลีย ควีนบอซิเลียนะฮะมองหาคริสตัลสำหรับมงกุฎของเธอ เราต้องเก็บคริสตัล8อันเพื่อรับรางวัล นี่ไง8อัน อ่าฮะ2 3 4 4 5 6อีก2อัน7อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอีกอันหนึ่ง ข้างบนไหม บนเห็ดไม่น่าจะมี โอ้ยสวิช ใครจะไปเห็นเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ สวิตช์เปิดอะไรอ่ะ เปิดตรงนี้ โอเคโอ้ ใครไปมองเห็นเดินหาตั้งนาน เรียบร้อยอันนู้นเปิด ถูกไหม แล้วก็เป็นคีย์การ์ด เรียบร้อย อ่าฮะ จะมีใครมาอีกบ้าง puzzle เยอะมากรอบนี้ เปิดห้องนี้ เรามาหยิบชิ้นส่วนลิฟต์ใช่ไหม เขามาวางไว้ในนี้ ชิ้นส่วนลิฟต์อันสุดท้าย อยู่ในมือเรา
Like a bug to a zapper.
โธ่
I won't lie, I thought the dinosaur would finish you off.
แผนนายเหรอ
But if trapping you will get you out of my way too, then who am I to complain?
เอาเมื่อกี้ ไดโนเสาร์
I'd tell you a very fitting joke, but you humans just never seem to get them.
เมื่อกี้คือไดโนเสาร์ มาสู้กันดีกว่ามา
The closest people to me denied me what I was made to do. People who were genetically programmed to laugh at my every joke!
ไหนอะไม่เห็นสักมุกหนึ่งเลยเล่นมุกมาสิ
They cited some end-of-the-world scenario where whatever's in the queen's pouch escapes if I make her laugh.
สรุปอยู่ฝ่ายเดียวกันไหมเนี่ย
I'm not buying it!
อ๋อจะทำให้ควีนหัวเราะ
I was distraught, and I became dead set on making the ultimate jokester.
มุกบางทีก็ฝืดไง
After failing time and
คือมุกฝืดเขาก็ไม่ขำอ่ะ
time again, I realized something.
นายก็ต้องยอมรับนะ
I am the ultimate jokester! There was nobody better to be made, even if by me.
อะไรก็มาเหอะ
With the sheriff occupied, thanks to you, reaching the queen will be a piece of cake.
อือฮึ โอ้
I will go now, because unlike you,
อือฮึ
my path to having my family back has never been clearer.
ฮะ อ้าวแสดงว่าเป็นคนที่มาตามหาลูกหรือเปล่าเนี่ย ปัญหาคือ <laughs> ทางออกมีทางเดียว <laughs> เฮ้ยโดน หน้าที่นายละ ให้มาตรงๆหน่อยดิเฮ้ย รุ่นไหนเนี่ยโดน โอ้ย easy นี่ไดโนเสาร์เหรออ๋อคิตตี้โซลัสใช่ไดโนเสาร์ตกลงจะเป็นหมาจะเป็นแมวเป็นไดโนเสาร์เป็นทุกอย่าง เอาละทีนี้ก็กลับไปตรงนู้นใช่ไหม กลับไปหาในอำเภอ มีใครรอเราอยู่ไหมไม่มีนะ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ กลับไปโซนแรก อ้าว แย่แล้ว มีเจ้าหมามา แล้วคุณนายอำเภอล่ะ ไม่อยู่ตรงนู้นแล้วฮะ มาตรงนี้แล้วใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเจ้าหมาฟื้นได้ไง คุณบาซิเลียเรามาช่วยแล้ว อดทนไว้ นายอำเภออยู่ไหน
Your Majesty, I have finally come to do what I was made for and deliver my jokes. This is my best batch yet!
I command you to leave and not tell any jokes.
อ่าฮะ เพราะว่ามันไม่ขำเลย
Oh no!
เอา เฮ้ยโอ้ยตัวเล็ก อย่า
Look at what you have done!
ตัวเล็กไม่ โอ้
Oh, they grow up so fast.
อ๋อมันคือสารพิษที่ทำให้กลายร่าง
And she's about to get completely crushed.
โอ้ โอ้ไปสู้กันตรงนู้นอยากไปดู
Follow every single one of your orders. Why won't you give me that satisfaction one last time? All I want is to make you laugh.
But you know what will happen if I laugh.
I do. And I told myself time and time again that some things are more important than laughter. But I can't wait anymore! I need to make you laugh, even if just for a little bit.
อืม
I can't be put aside again. I am nothing without a ruler to entertain. I am sorry.
อื
Your Majesty, tell me,
ม อันนี้ก็กำลังจะเล่นมุก ใช่ไหม
what did the train conductor say to the kangaroo? Hop on!
กระโดดขึ้นมา <laughs> อ่ะขำให้ละ ขำไหม
That was terrible.
<laughs> มุกฝืดมากเลย
This entire floor is going down!
อ๋อ อ๋อ
I've managed to get the elevator to work, but only partially. It can only see this entire floor to anywhere else!
What เอาแสดงว่าคือถ้าเกิดควีนโมซิเลียหัวเราะนี่คือทุกอย่างจะพัง เหมือนมีพลังมหาศาลใช่ไหมถูกเก็บเอาไว้ ก็เลยถูกฝึกห้ามหัวเราะ ถึงว่าทำไมมีรูป เอ้ยเอาไม่จับเหรอ อันนี้คือหนีมาด้วย แล้วไปทำให้เขาหัวเราะทำไม เอาจับ โถ่ <laughs> ก็เห็นตามอยู่ เอาละคุณนายอำเภอ อ้าว ไงมาด้วยอ่ะ
Everything we've worked so hard to build, just ruined.
อ๋อ
I've let the other prisoners go, but grab this one.
อ๋อ
Will definitely be useful.
โอเค โอเค
If we make it down there alive, we need to find the Queen's scepter. It's the only thing that can stop this madness.
โอเคครับ จบแล้วใช่ไหมเนี่ย จบ <laughs> นี่ไง ภาค6ภาค5หายไปไหน โอ้ภาคนี้ใช้ได้นะเนื้อเรื่องเข้มข้นดีเนื้อเรื่องน่าสนใจควีนบอสซีเดียหัวเราะนะฮะพอหัวเราะแล้วก็กลายเป็นอย่างนี้เธอปล่อยพลังออกมา เพราะฉะนั้นเธอห้ามหัวเราะถึงมีป้ายห้ามเอาไว้ตรงนู้นโอเคแน่นอนรอบหน้าเรามาสำรวจเกมกันนะฮะเกมภาคนี้ค่อนข้างกว้างมาดูกันว่าจะเจออะไรซ่อนอยู่ในเกมนี้บ้างนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ